มาต่อกันที่ความเคลื่อนไหวของสโมสรซอนต้ากรุงเทพ เก้า กันบ้างนะคะ ล่าสุดค่ะ ได้มีการจัดการประชุมประจำเดือนตุลาคมขึ้นนะคะ พร้อมรับฟังการบรรยายพิเศษและเยี่ยมชมห้องพักผู้ป่วย วี ไอ พี ของทางโรงพยาบาลเมดพาร์คพระรามสี่ ไปชมสกู๊ปข่าวนี้กันเลยค่ะ
เมื่อวันพฤหัสบดีที่ สิบห้า ตุลาคมที่ผ่านมา เวลา สิบสี่ นาฬิกา ซอนเชียนยุพเยาเพียรพานิชพร นายกสโมสรซอนต้ากรุงเทพ เก้า นำทีมคณะที่ปรึกษา ซอนเชียนลัดดารติโรจนากุล ซอนเชียนลลิสาจงบารมี พร้อมด้วยซอนเชียนรัญชาบริบาลบุริพันธ์ ซอมแชร์แมน ซอนเชียนโรมนีเทียนประสิทธิ์ นายกก่อตั้งปีวาระ สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ซอนเชียนดรศศมนสงวนศิลป์ นายกปีวาระ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ซอนเชียนภูลพันธ์ชัยกุล นายกปีวาระ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และสมาชิกสโมสรซอนต้ากรุงเทพ เก้า ประชุมประจำเดือนตุลาคม ณ ห้องประชุมฟอรัม หนึ่ง ชั้น เอ็ม โรงพยาบาลเมดพาร์คพระรามสี่ และรับฟังบรรยายพิเศษหัวข้อ ภาพรวมความรู้เรื่องมะเร็งเต้านม โดยศาสตราจารย์ดรนายแพทย์พรชัยโอเจริญรัตน์ ศัลยแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านศีรษะ ลำคอ และเต้านม หัวหน้าศูนย์เต้านมโรงพยาบาลเมดพาร์ค โดยมีคุณสมทวินประธานวนิชพร้อมคณะแพทย์ผู้บริหารให้การต้อนรับ นอกจากนี้ยังได้รับเกียรติจากนายแพทย์ยงยุทธคงธนารัตน์ ชำนาญพิเศษรังสีและเวชศาสตร์นิวเคลียร์เฉพาะทาง พาชมแผนกรังสีวิทยา อธิบายวิธีการรักษาด้วยเครื่องมือและเทคโนโลยีที่ทันสมัยติดอันดับโลก และคณะสโมสรซอนต้ากรุงเทพ เก้า ยังได้ชมห้องพักผู้ป่วย วี ไอ พี ซึ่งสามารถปรับเปลี่ยนเป็นห้อง ไอ ซี ยู ได้ โดยไม่ต้องเคลื่อนย้ายผู้ป่วย โอกาสนี้ ซอนเชียนยุพเยาเพียรพานิชพร นายกสโมสรซอนต้ากรุงเทพ เก้า ได้มอบของที่ระลึกและกระเช้าขอบคุณ แก่คุณสมทวินประธานวนิชที่เอื้อเฟื้อให้คณะสโมสรซอนต้ากรุงเทพ เก้า ใช้ห้องจัดประชุมและพาชมโรงพยาบาลเป็นกรณีพิเศษอีกด้วย
และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมดีๆนะคะ ที่สโมสรซอนต้ากรุงเทพเก้าได้จัดขึ้น ซึ่งเขามีการทำกิจกรรมดีๆแบบนี้เรื่อยๆอยู่แล้วค่ะ
ถูกต้อง